สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อบ่าวแอ้ดอีกแล้วครับผม มื้อนี้ก็บ่าวแอ้ดว่าสิพาตามหารังต่อนะครับพี่น้อง ก็อากาศก็บ่ค่อยดีนะพี่น้องเนาะ ฝนก็ตกครับผม ก็เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุดครับผม ก็ตกแต่เช้าจนค่ำพี่น้องมื้อนี้ครับผม นี่ก็เหยื่อที่บ่าวแอ้ดใส่นะพี่น้อง ก็เป็นเนื้อหมูครับผม มาอีกแล้วนะครับฝนเนาะ ตกอยู่เบิดมื้อครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุดครับพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับผม ไป ครับพี่น้อง บ่าวแอ้ดก็ได้ทำการอ่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็อ่อยจากปลีกล้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวมารอเบิ่งครับ ตอนเขาไปจะใช้เวลาจักนาทีนะครับพี่น้อง เขาจะบินเข้ารังแล้วก็กลับมานะพี่น้องเนาะ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้ว ไปทางพุ้นแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับผม ก็กลับมาแล้วครับตอนนี้นะครับพี่น้อง ใช้เวลาไป 4 นาทีพี่น้อง น่าจะประมาณ 400 เมตรนะครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอ้ดสิไปตามเบิ่งรังนะพี่น้อง ก็บินไปซื่อนี่แล้วครับพี่น้อง ไปครับผม ไปลุ้นนำกันครับผม ครับพี่น้อง บ่าวแอ้ดก็ตามมาเจอแล้วพี่น้องเนาะ อยู่ตรงต้นประดู่นะครับพี่น้อง ก็รังใหญ่นะพี่น้องเนาะ พอแกะแล้วนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าหมานนะครับผม แต้มแรกนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นแต้มต่อไปนะครับผม ไปครับผม ครับพี่น้อง ก็ตามมาเจออีกแล้วนะครับผม รังที่สองนะครับพี่น้อง บ่าวแอ้ดก็ตามมาจากทุ่งนานะครับผม บินเข้ามานะครับผม บ่คิดว่าสิมาอยู่ในวัดนะครับพี่น้อง บ่าวแอ้ดก็อยากมาถ่ายเบิ่งนะพี่น้อง ก็คือรังนี้ก็อยู่ในเขตอภัยทานนะพี่น้องเนาะ บ่าวแอ้ดก็ขอจ่งไว้นะครับพี่น้องเนาะ เพื่อให้เขาได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับพี่น้อง เพื่อปีหน้าก็จะได้มีต่อให้มาหาอีกคือเก่านะพี่น้องเนาะ ไปครับผม เดี๋ยวไปลุ้นรังต่อไปนะครับผม ไปครับผม พ้อแล้วครับพี่น้อง รังที่สามนะครับผม รังนี้ก็อยู่ในบ้านนะครับผม อยู่กกลำไยครับผม ก็ถือว่ารังใหญ่นะครับผม ไปครับ เดี๋ยวลุ้นรังต่อไปครับผม เจออีกแล้วครับพี่น้อง ก็ตามตัวแม่นะครับ ผมมานะครับผม รังที่สี่นะครับผม ก็อยู่สูงนะครับผม อยู่นี่ครับ นี่เป็นที่เพิ่นเลี้ยงงัวนะครับ ข้างล่างนะครับผม อยู่ข้างบนเลยครับผม ก็รังเริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้องเนาะ เห็นไหมครับผม แต้มที่สี่นะครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับผม อันเดี๋ยวพ้ออีกรังนะครับผม ไปครับผม เจออีกแล้วนะครับผม รังที่ห้านะครับผม โอ้ อยู่ต่ำๆเลยพี่น้อง นี่ครับ รังใหญ่นะครับผม รังนี้ใหญ่ครับผม ครับผม ไปครับ เจออีกแล้วครับพี่น้อง รังที่หกนะครับพี่น้อง กำลังว่าสิกลับครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันสองรังเลยพี่น้อง รังที่หกครับผม สวยๆนะครับผม นี่ครับ มีอีกรังนี้รังหนึ่งครับ รังนี้ แต่ว่ารังนี้ร้างแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าถึงบ่น่าร้างนะผมเนาะ ถึงว่านะครับเนาะ ก็น่าเป็นต่อปีนี้นะครับผม แต่ว่าร้าง นี่นะครับผม สรุปผลมื้อนี้ก็หกรังนะครับผม บ่าวแอ้ดก็ว่าสิมาแกะตอนค่ำนี่แหละครับผม แต่คงสิบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแอ้ดด้วยนะครับผม มื้อนี้ก็มันหมานครับผม หกแต้มนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ